สวัสดีค่ะ วันนี้วันที่ 15 นะคะ เดือน พฤษภาคม 2567 ค่ะ นี่ค่ะ คุณสามีก็ เริ่มทำงานอีกแล้ว เรา เอาสีมาทา เสาค่ะ นี่ค่ะ เพราะว่ามัน นานแล้วเนาะ5 ปีแล้ว ก็เลยต้องมาทาใหม่ ฮัลโหล
Hello.
จ๊ะเอ สวัสดีครับ
L'amour.
ทำอะไรอยู่คะ
ทำตาสีครับ
อ๋อ ทาสีเสาบ้าน
ทาสีครับบ้าน
อ๋อ โอเค ทาสีไม่ใช่เสาบ้านค่ะ รั้วประตู ขอโทษ
อ๋อ
รั้วประตูนี่ค่ะ
รั้วประตู
อือหือ โอ้โห ฝีมือค่ะ สุดยอดเลยนี่ค่ะ ให้ชม before and after นะคะ อันนี้เสานี้เป็นเสาประตู ธงชาติไทยค่ะนี่ค่ะ เห็นไหมคะ มีเสาประตูธงชาติไทย แล้วก็มีเสาประตู ของเบลเยียม
ชาติเบลเยียม
ธงชาติเบลเยียมอยู่นี่ค่ะ นี่ค่ะธงชาติเบลเยียม นี่ค่ะ เดี๋ยวคุณสามีทาสีจะได้สวยๆ ค่ะ ธงชาติเบลเยียมค่ะ ว้าว เรามีสองชาติสองสัญชาติอยู่ที่นี่ค่ะ เบลเยียมกับไทยค่ะ โอเค นี่ค่ะ ก็พาชมต่อเนื่องเนาะ ตรงนี้ก็ จะเป็นแปลงที่เรา ปลูกค่ะ สรุปเราปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เราปลูก อันนี้เรา ขุดหน่อกล้วยของเรามาแซมนะคะ อันนี้เป็นกล้วยน้ำว้าค่ะ นี่ค่ะ ทั้งแถว ทั้งแถบที่ถัดไปนู่นก็จะเป็นที่เคยบอกไปแล้วว่า กล้วยหอมปทุมธานีค่ะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็น กล้วยน้ำว้าค่ะของเรา นี่ค่ะ เดี๋ยวพาชมโซนที่เราทำความสะอาดนะคะ นี่ค่ะ ทำความสะอาด เมื่อวานนี้ เราทำเยอะมากเลยค่ะ ช่วยเหลือต้นกอกล้วยของเราค่ะ กอกล้วยของเราก็คือพอฝนตกปุ๊บเนาะ หญ้าก็เยอะมากๆค่ะ ก็เลย เมื่อวานนี้ก็นำร่องเขาหน่อย นี่ค่ะ นี่ค่ะเห็นไหมคะนำร่อง ให้เป็นแนวนะคะ นำร่องให้เป็นแถวเป็นแนว เนี่ยยกร่องให้เขา เนี่ยค่ะ เพราะว่าเวลาฝนตกก็จะได้ขัง น้ำก็จะได้เก็บกับกักเก็บได้ค่ะนี่ค่ะ เราก็ มีไอเดียเนาะ ดูแลสวนของเรา นี่ค่ะ ตรงนี้ก็เป็นกล้วยหอมนะคะกล้วยหอมปทุมเหมือนกันแต่เอามาแซม เอามาปลูกที่นี่ด้วย นี่ค่ะอ้าวตรงนี้ยัง ตกแต่งไม่เสร็จเลย นี่ค่ะ ตกแต่งแปลงสวยงามค่ะนี่ เห็นไหมคะ นี่ค่ะ แล้วก็ นี่ค่ะคุณ โอ้กล้วย มะละกอฮอลแลนด์เราโตแล้วใกล้จะสุกแล้วค่ะ จะได้ทานแล้ว นี่ค่ะนำร่อง นี่คุณน้าสาวอยู่ตรงนี้ค่ะ ถอนหญ้าเหรอคะ
ขออนุญาตค่ะ
ถอนหญ้าสวัสดีค่ะสบายดีนะคะ
สวัสดีค่ะ สบายดีค่ะ
โอ้มีความสุขมากเลยทุกวันเนาะ
ทุกวันเลยมีความสุขมากเลยค่ะ
ใช่สันติสุขเต็มล้น อยู่ตรงนี้แหละ นู่นคุณพี่ชายกำลังตอนนี้เรา ปูกระเบื้อง ช่วงข้างนอก ปูกระเบื้องใช่ไหมคะ กำลังปูกระเบื้องโอ้โหเทคนิคสุดยอดค่ะเดี๋ยวเราปูกระเบื้องตรงนี้เสร็จ เรียบร้อยแล้วเราก็จะเทปูนตรงนี้มานิดนึงค่ะเพราะว่าปูนเราเหลือทรายเรามีก็เลย ต่อเนื่องไปเลยจะได้กว้างหน่อยเพราะตรงนี้มันก็แคบนิดนึง นี่ค่ะ โอ้ยบ้านสวนงานเยอะค่ะ หางานทำได้ทุกวันเนาะ มีงานเยอะแยะไปหมดนี่ค่ะ ตรงนี้ก็แปลงความสะอาดนี่ค่ะโอ้โห ช่วยเหลือต้นไม้ของเราตรงนี้ผักบุ้งนะคะนี่ผักบุ้งเขาเรียกผักบุ้งไทยค่ะ ธรรมชาติสุดๆตัดแล้วไปกินกับไอเนี่ยส้มตำเนาะอันนะวันอาทิตย์นี้เรากินส้มตำกันนะ
ที่ไหน
ที่โบสถ์อ่ะ
โอ้
ก็จะทำเนียงว่า เนียงจะให้อันนะ นึ่งข้าวเหนียว
งานเรื่องข้าวเหนียวเหรอ
นี่ข้าวเหนียวเรามีเดี๋ยวก่อนนะ นี่ค่ะตรงนี้ เพราะเราจะทำกับข้าวไปโบสถ์วันอาทิตย์นี้ นี่ค่ะ เราช่วยเหลือตรงนี้มาถึงนี่แล้วนี่ค่ะ สะอาดมากเลยบ้านสวนทรงรัก นี่ค่ะ ช่วยเหลือต้นไม้เรา เป็นแถวเป็นแนวเนี่ยค่ะ ค่ะ มาถึงตรงนี้แล้ว นี่ค่ะช่วยเหลือมาถึงตรงนี้แล้วค่ะ นี่ค่ะ โอเคนี่ค่ะ โอ้สุดยอดค่ะ มะม่วงของเราก็ยังมีลูกอยู่นะคะนี่ เห็นไหมคะ สวยค่ะนี่ในนี้มีอยู่2ลูกค่ะ แล้วก็ข้างบนมีอีกไหมอูมีอยู่เยอะอยู่ค่ะ นู่นค่ะ ข้างบนก็ยังมีอยู่ค่ะนะ นั่นนะคะ มีเยอะอยู่นี่ นี่ก็มีอยู่เห็นไหมคะ มะม่วงเรามีอยู่ประมาณอีกหลายลูกอยู่ค่ะ รอให้เขาแก่ก่อน โอเค ก็ประมาณนี้ค่ะ นี่แหละบ้านสวนทรงรักก็ นี่แหละ ชาวสวนเนาะชาวสวนจะให้ทำอะไรนอกจากทำสวน ถูกต้องแล้วค่ะ ทำสวน นี่ค่ะ โอเค ทาสีเสร็จเรียบร้อยนี่ค่ะ คุณสามีทาสีนะคะ นี่ฝีมือของเบลเยียม หนุ่มเบลเยียมนะคะ ทาสี มีหลากหลายค่ะ เราชอบสีสัน โอเคค่ะ อุ้ยเดี๋ยวดูก่อนนะว่า ทำเสร็จแล้วจะสวยงามแค่ไหน นี่ค่ะ โอเคค่ะ โอ้ อากาศดีจัง ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ